อัดแล้วบ่นี่
อัดเลย
โอ้ แข้งกับแข้ง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ มื้อนี้มาตกปลาครับผม มาค้างคืนนำครับ เริ่มต้นคลิปครับผม กับ บรรยากาศริมเขื่อนครับ มื้อนี้ได้นัดหมายกันนะครับ มา ลงเบ็ดเขื่อนห้วยทิชชูครับผม บรรยากาศรอบเขื่อนครับ จะ มาหน่อยมันไหนไอ้มันหลายจังใดก็ติดตามเบิ่งครับ แต่ที่แน่ๆครับก็คือบรรยากาศครับผม บรรยากาศแน่นอนครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย อย่าไปด้นสิของ บ่ต้องวัดแห้งดอกมันอยู่แล้ว ใส่วะ
เก่งอะมั้งบ่บ่ลอย
อ่า เวนโตอยู่ใกล้กับมูลบ่ เก่ง
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
ปลาตะเพียน
ตะเพียนหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
แต้มแรก
ปลาตะเพียน
สวยงาม
มาแต่ว่า
เฮ้ย รอมัด เปลี่ยนเหยื่อครับผมช่วงนี้
คู่มึงไหนล่ะ บอดมึงไหนเมื่อกี้ทั้งพูดหรือทั้งพี่ วบเลยเมื่อกี้ ทั้งพูดเลยผมอ่ะ เขาว่ามึงนี่ต้องเห็นคืนน้ำ
แต่นี่เรือมันจะได้กินเยอะ
เออ ก็ดีบ่
ก็ดี
เออคืออยู่มันก็ดี
ไปเบิ่งท้ายเรือเอาเกลียวมาดึง
ก็ถือว่า ช่วงนี้นะครับปลาบ่ค่อยกินเหยื่อปานใดนะครับ ก็รอลุ้นต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ยาวๆครับถึงเช้าครับของอีกวันหนึ่งนะครับ จะได้หน่อยได้หลายจังได้ครับติดตามครับผมไปเรื่อยครับ
ปลานิ่นบ่เห็นสินี่
สงสัย
สงสัยปะนี่ละ รุ่นฝ่ามือ อย่าได้ช้า
บอกบ่อนเป็นแค่อันไปบ่ เอาสวิงก็บอกนะ
บ่พอสิได้ใส่สวิงดอกคันแนวนี่
ว่าแต่ของผมได้เมื่อกี้เห็นอยู่รอกัน
โอ้ยสงสัยสิเป็นปลาเก่งคือเก่า
ปลาเก่งก็ได้สะสมแต้มตัว
ตะเพียนตะเพียน
มันแล่นบ่
วางขั้นแน่วางขั้นแน่เออ หมุนก่อนหมุนก่อน
ตะเพียน
หมุนเข้าไปอีก
โอ้ยให้สวิงตักแน่
ย่า
โอ้ยลุกซ้ำ
ยูมาแล้วจ้า
สองตัว
ตะเพียนตะเพียน
สับเพียน
ซ้ำๆนี่จะสามสี่ก็คืออยู่
วันนี้ของผมเนี่ยเมื่อกี้อยู่รอกัน
มื้อนั้นน้อยๆกว่านี้เนาะครู
หาย หน่อยกว่านี้ตัวนี้งามอยู่
อันนี้คืออยู่นี่เกือบเกือบอยู่นี่
อืม
จะได้เจ็ดแปดขีดอยู่นี่ หอดอยู่เลยเนาะ
หกขีดมั้ง
ไปละ
มันชิลงหน้ามันนะ
ไปมาไปมากระสั่ง
ไอ้ผ่าเอาไว้จับ ไปเอาปลามากินเบ็ดปั๊บ อืมลืมบอดมาตั้งพี่เลยแบบนี้
โอ้ยมันมาจริงให้มันมาจริงเถอะ
เฮ้ยไอ้ทำแล้วบ่ไปดอก
มัดใส่ไม้ทีเลยทั้งเทิงไม้ล่าง
มาแล้วครับมาแล้ว เอาสิได้บ่นอกกวน
อุ้ย ผมพ่อ อุ้ย
เอาชีวิตมา
รุดได้
ไอ้คู่บริวัดตืมบ่
บัว
เฮ้ยกันวัดตืมคือเลยแล้ว
โอ้ยอะไร
มันบ่ทันได้แน่น นั่นเด้ป้าตัวนั้น
โอ้ย บ่เบิ่งโอ้
โอ้
ย
โอ้ยป้าครับป้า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 
โอ้ ย กะว่ารุดแล้วเนาะ โอ้ ย ไปสิ แต้มแรก
แบบแรก
ไอ้เล่ ไอ้เล่เล่เล่อัปตาอัปตา อัปตาเร็วๆผมเฮ็ดเอง อะไรเนี่ย อยู่บ่วะ ได้ล่ะ แอะ
ใส่ป่า
นั่นเต๋ แต่ยินโดนเติบได้หังมองหาว่าขั้นใด อยู่อยู่หังตัวบ่ใหญ่ โอ้ยหนาหลอกบ่ได้เปิดได้นี่ โอ้ยป้าทู บัวเมียน
โอ้ ยแต้มแต้มที่สอ่
เก่งครับเก่งเก่งเก ง
งโอ้มันได้แต้มที่สองแล้วเว้ย แต้มที่สองแต้มที่สอง
เอา
ใหญ่น้ำเฮ้ยใหญ่
โอ้ยโอ้ย เออแต่กระดิ่ง ได้ยินยกมองหาว่าตัวใดตัวใดตัวใดวะ สองตัว
มาทีละ
เดี๋ยวนี้ยาว เล่านี่ก็ หน่อยกับป้าได้เนาะ จะรุดมือคุณนะ เป็นว่าได้
ป้าอย่างป้าขาว
ก็สวย
ฮะไอ้
มา
เออคืออยู่เลยเหรอ
โอ้ยโอ้ย ฮะ
สบายเด้อบอลมาหลายเนาะ
เย็นเหือ
ตัวนั้นตัวนั้นไอ้นั่น ตัวนั้นสิเอาสมกับอันนั้นนะน้องเอาสมกับ กับห้ามออยมาออยเพิ่มย่ำหอนย่ำออยนะ
เน่าบ่
เออ
เอาขึ้น เออ <laughs>
รักใส่ป่า
อยู่หันละ อุ้ย <laughs> โดดดงๆมาเลย <laughs> เย้
เก่ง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 
เก่งโอ้มีแต่ใส่นี่ว่าอีเก่งนี่
โอ้ย
ฮะ
ขึ้นน้อยเจียวอ่ะ
มีแต่ใส่นี่ว่าเก่ง จัดเลยหลังไหนนั่นน่ะนั่น
เสือกย่านๆ
เสือหยัน
เสือกมันตกฝักหรอก
โอ้โหมันต้องจัดดอกมัน
แมนบอหลังนั่นเนาะ
ปุ่น ปุ่นอะเห็นบอลว่าปุ่นล้างตัวอะ และทางต้นนั้น
มึงก็ถามมึงต้นนั่นแหละอุ้ยเราคือนะ
<laughs>
โอ้ยมือเฮือนก็ได้เลย
ไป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 เฮากูเป็นมือเฮือนกันต่อ
เดี๋ยวไอ้เกยสลิงเมื่อเบิ่ง โอ้ยให้อายนำแน่เด้อหางกันยังดี
ลังไหนล่ะกู
วางที่สี่อันโมโหกันแมนบ่แมน นี่กำลัง
พ่อคนแม่เหยื่อเหนียวตุยๆอาเอ้ย
ก็คือ แต่ว่าลังนี่
กันละ
แม่ลังนี่บ่
เหยื่อเพิ่นนะ ห้ามตู้เนาะ เหนียวก็ อายที่บ่เหนียวเว้ย
บ่ติด ลักษณะนี้
อืม
ภาพหรือซีดออกหลุด กับอีกอันนึง ห้ามกิ่งลง
เปื่อยบ่ คู่บ่ กิ่งลงไปป้าดึง
โอ้ยมันเป็นเป็นเลยไปพุ่นขันมันลามมันต้องนั่งกิ้งแหม
นั่นตีเลยว่ะ
มันลงไปหมองเลินแล้วเนาะ
ลากซะ
ตรงเลงตรงเลงเลยตัวนี้
ย่ามเลยนะ โอ้ย
ยังอัดแล้วบ่นี่
อัดเลย
โอ้
โอ้ยป้าตะก่อนเนาะเป็นป้ากินเหยื่อสดพอดีมันจอบแต่มันอัน <laughs> แต่ว่า จักเมียนบ่ดอกโอ้ตะนันบ่อัดแล้ว แต่ว่าอันเบิ่งส่งนี้ คือสิแม่นตะกร้อเปล่า
นั่นอ้ายว่าตัวว่าลอยลิ้นนี้ให้มัน ให้มันดังก่อน
โอ้ยยังไง โอ้
บอกกูกินแต่ป้าสอยป้าดีเด้อ
ปลาสอย เอาเนี่ยพวกเนี้ยปลากระสูบ เอ๊ะก็มีแต่แนวนี้มา
ไงไงสำไหนไร
สูเสียกับต้นเมื่อกี้
ได้เอาเรือเกาะหลังไปถิ่มไว้พูนบ่
คืออยู่ไหนล่ะ เฮ็ดแม่แต่สิเฮ็ดนี่ซ้ำเป็นเป็นสดๆนี่ โอ้ยอย่าว่ามีแต่ปลานี่กินเด้อ มีต้นปดพุ่นนะ
บ่ต้องปั่นง่ายหรอกปั่นน้อย
เยอะ โอ้ยสมพ่อกิ่งเดียว
ตัวน้อย ถือที่โดนแล้วถือแต่ไอ้ท่วงอยู่เนาะ
เออ บอบอเออนั่นละ งานแล้ว มันจัดแล้วนั่นกึกกึกกันนั่น
อ๋อตะกร้าแล้วตะกร้ารถนั่นน่ะ เห็นบ่
ปลาสอยบ่เขา
ตะกร้าก็อยู่มองนั่งทั้งพี่พี่
โอ้สอยก็กิ่งหน่อยละเอาโลด ปลามันติดแล้วสีของ มันเป็นปลาอันเหยื่อสดนั่นเห็นนะ ปลาเหยื่อสดของมันต้องถือขั้นวัด
ไปจักบาทย่างนะ เอาสามบ่
ไหนป่า
อ่านว่าปลาสอยรอบนี้เอา
ที่ปอบเพิ่นขายว่างๆเพิ่นได้ อัน เศร้าสองเศร้า
กินเยอะอยู่แต่ตัวใหญ่ไปใส่
เศร้าสองเศร้าบ่
มาอยู่ดอก ต้นฟาดบิดไปทางฝุ่นเลยเนาะ
อืมก็เลยผ่านผ่านผิดไปทางโซ่
ใส่ตัวปลา โอ้ยหลุด
แต่มันบ่ทันเขาอยู่
อืม พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ ก็เริ่มที่จะ จับจองพื้นที่นะครับ เตรียมสถานที่เพื่อที่จะใช้ ในการรับนอนในคืนนี้นะครับ แคมปิ้งในคืนนี้นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ สัมภาระนะครับ มารถพ่วงนะครับ ซาเล้งนะครับ นะครับ น้องๆมารถพ่วงกัน นะครับ ปีอัพสองคันครับ มาคนละหม่องครับ คนละที่ ตอนนี้เริ่มหาฟืนหาหยังแล้วนะครับ
ไหนป่า
เอาว่าเตี้ยถึงเหรอ
ตื่นกล้องว่าป้านี่
ขี้อ้ายเหรอปีนี้เป็นป้าขี้อ้ายเหรอ
ป้าขี้อายแห้ง
มัน มันสองรอบไปได้ต้นพลังนี่
แม่มันถือแล้วบ่โต ดึงมันแห้ง
โอ้ดึงจุดขั้นโยก
เออ
หมุนเลยเนาะ
หมุนเลยเออ
เออตึกหน่อยนึงอ่ะ สูมือบ่ล่ะ
หมุนแล้ว
ตาตัว
<laughs>
เหยื่อเหนียวแห้งโพดบ่มันดูดมันกัดกินสิมันเห็นขึ้นว่าคือกล้วยกินหญ้าบ่
สงสัย
ปลาเก่งนั่นละ
โอ้ยหมากเบ็ดนี่คมขนาด
นั่น ตัวป้าตัวนั้น
ใช่
อันนี้ อ้าวว่าแม่น
เอ
แปลว่ากำลังมากิน
บรรยากาศช่วง เย็นๆครับผม เริ่มมืดแล้วครับ ก็เฝ้าเบ็ดต่อไปครับช่วงนี้ครับ เตรียมประกอบอาหารครับผม
สำเนียแกงได้อยู่
แกล้งแกล้ง
อุปกรณ์เครื่องครัว
บ่มีบ่มีแต่กะเพราเนาะ
โอเคจับปลามันเลยสิ เอาปลา ใส่นี่ไปครัวไว้
กะเพราไปทางไหนคนนี้ กะเพราไปขอเขาแม่ ไอ้นั่นน้ำหมอมา
น้ำมา ขวดน้ำ
ต้องต้มหลายดอกเนาะ
เออต้มยังไรบ่ต้องใส่น้ำเลย เออนั่นไง
สามสี่คน
ประมาณเครื่อง
ไปเอาพริกอะมาขอที่ละมัน
เอาที่ไหนข้าว
บอครับ
บ่
ผมบอเลย
อืม
มาแล้วกันนี่มือไฟอันนี้ดอก
บ่ เออ
คันว่ามาแล้วกันกันบ่ค่อยมีไฟกินกันดอกคันกินแล้วก็
กินแล้วบ่บ่ฮู้เรื่องมาสิล่ะ
เนี่ย
บุตตากันบ่
สองขวดพ่อบ่น้อง
ยังสองขวด โอ้แล้วแต่จะขวดก็ได้
พอแล้วทำอย่างนั้นเนาะ โอ้ยแม่งไหมผมมาบินเขาไว้แท้
มันล่มไปได้เหรอพี่ ล่มมันไปใส่เบิ้งเบิ้ง
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
กับล่มมาพี่อวยออกอวยออกนะอวยเอาตัวนี้ออก
ตาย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 จะมาลุงไว้แท้น้อยพอเลย
ให้มันหันอัน กันมันน้ำหลอดไฟเนาะ เงียนบ่มาทางไหนอยู่ตรงกลาง
อยู่กลาง
อยู่กลางโอเค
ลงไปหุ่นนะโอ้
ตาได้เนาะ
โอ้ซ้ำเปิดหล่อแม่งตัวนี่
อืม เอ้ยมีแต่อาหารแห้ง
ก็สีนี่เด้โอ้สีนี่มันก็มาอีก
อ้าวเขาท่าเด้ออันนี้เด้อ
เอา เอาป้ามา ไปสดน้ำ <coughs> เอาตัวนี้บ่มันจะบ่อ่อนมาได ห้องผ่าพุ่นได้นี่มันธรรมดานี่
โอ้ยแม่ง แบบเดียว
โอ้น้ำสองขวดบ่หน่อยตัวนี่
ว่าสิหน่อยมือเหิงต้มมาม่าได้พอ
อืม
ตักตอนนี้ เอ้ย
น้ำสองขวด
ปลาสุกเป็นจุดเปื่อย
เหลือ เหลือเลยตัวนี้น้ำสองขวดนี่
มารอบหน้าจัดใหม่
คันคันแกงต้มแบบต้มปลาคือเฮาไป กักด่างของมันจังสุดยอดเลย
ไปไปบางกอกด้าน
หมดแดงบ่
ผมนอนผู้เดียวเบิดคืน พอออกพรรษาอยู่กับพวกปังปัง
อืม
บริดำผมเนี่ยนอนเบิดคืนสอดแจงเลยตกปลาแล้วก็นอนอยู่ผู้เดียวนะไม่มีคนอยู่
อืม ครับเขาป้า
สอดแจงมับ
เขาป้าเขาม้วนเลย
อืม เขาเจ้าเมื่อเบิดเนาะ พอเขาเมื่อเบิดแต่เขาอยู่ผู้เดียวสอดแจงมับ มันเขาอยู่มันเขาห่างๆ
เขาเจ้าเงา
อืมข้าวเหนียวก็ได้
โอ้ยสดน้ำฮ้อน
ข้าวเหนียวมันอยู่ได้ด้น
อืม
เอาข้าวเจ้าก็ข้าวเหนียวมันอยู่ได้ด้นฮะ
เอาเจ้าบ่
ข้าวเหนียวมัน มันสามารถอยู่ได้ฮอดเช้าได้
งามบ่
อืม
มือเสาฟาดให้เส้นผากแตกครับ
ก็แล้วก็ต้องกินเหรอ ข้าวเจ้ามัน อยู่ได้บ่ฮอดซ้ำข้าวเหนียว
บ่กินหลายดอกกินพอแต่อิ่มก็นอนนะ
อันนี้เขาผมยกลงมาบ่
อืมอืม
หมดขึ้นบ่
เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้หรือจะเอาตัวไหน
อันนี้ที่นอนครับผม ง่ายๆครับ นอนง่ายๆครับ โอเคหมอกบ่ลงหัวครับผม บรรยากาศริมเขื่อนครับ ลมพอว่อยๆครับบ่มียุงปานใดครับผม บ่ค่อยมียุงปานใดครับ ก็มี น้องๆครับเพิ่นก่อไฟแล้วก็ หาหอยครับ
มันก็มีผัวอยู่แล้วแต่มันปะกันบ่แม่นบ่ไอ้เล่ โอ้เป็นลูกน้องอีก แนะนำหนึ่งเนี่ยก็ชุดยอด
ทีมงานอยู่นั่นผัวมันก็อยู่นะหันมันสิไปแย่งได้จังไดวะ
บ่แม่นมันปะกันแล้ว
บ่
อือ มันมีปัญหากันตั้งแต่ตอนมันถูกจับนั่นล่ะ
เออเออ
ทีมงานส่องหอยครับ ส่องหอยยามค่ำคืนครับผม พอได้จี้ กินเว้ากันยาม กลางคืนครับ ก็ มืดสนิทครับช่วงนี้ บรรยากาศช่วงกลางคืนครับ ปลาก็ เริ่มมีเข้าเบ็ดอยู่นะครับ แต่ว่า บ่ได้ปานใดครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่สองครับผม ตอนนี้ก็มี เปลี่ยนเหยื่อลงเหยื่อใหม่ครับ ช่วงเช้าๆครับ ลงเหยื่อแล้วก็จะทำประกอบอาหารกินกันนะครับ ในช่วงเช้าๆของวันที่สองครับผม
ผมได้ยินม่อน ผมว่า
บรรยากาศตอนเช้าครับผม ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นคูสระนะครับ
ได้ยินได้เนาะ
ลุ้นกันต่อครับ เป็นจังไดครับ
ไอ้กินตั้งแต่ไอ้คู่เราอยากไปเห็นว่าเอ็นย่านแล้ว นี่อาบอกว่าบ่ได้ดึงตึง
อ๋อ
ว่าว่ากินแต่ตอนนั้น
เออญาติอยู่
สุดท้ายพูดมันยาก แล้วมีได้สิได้ยากตึงคิงลิง
เอ้า
คันนี้นี่เนาะ
ขนาดละขนาดละ เอารถ เอ้ย
อุ้ยหลอกตัวนี้อีกเหรอ
หลอกตัวนั้นละ
ถึงหนักปุ๊บแม่นโลด
โอ้โดดดงๆมาเลยไปยังไปเก่ง เฮ้ย อ่าหนึ่งแต้มของตอนเช้าวันนี้
อุ้ ยมันบอกกินไก่มันบอกกินไก่
เอ้ย <laughs> ตาน้ำตื้น <laughs> โอเค
มันบอก
ป้าพากันพากันโยนลวงป้าวะ
เออ
เนี่ย <laughs> โอเค
มันกินอยู่คู่น้ำนี่
ป้าถอดเสื้อนอนในอู นอนเวียนไทยหลุมเซ้ย อยู่ในเมืองถือแต่ปืนใส่แต่ชุดเกราะ ชุดเกราะ ห้ากิโลพุ่นบ่ อ้ายใส่อยู่เบิดมือ
นั่นธรรมดาเลยนะทุกกองหากิโล
นี่คือคือแบบบักบักทันสมัยแน่ล่ะเด้แต่บักใหม่กว่านี้เพิ่นว่าเบ้าวิวแต่ราคาแพงแฮง
ข้าวแสนกว่า เบ้าบักซาบักเสาบักสองกิโล
อะไรคู่คู่มันเลย
มันอะไรนั่นเด้อพี่น้องมันจะได้แบบ
ไม่อยากเห็นไปใกล้ได้มัน บดแทงแล้วกับหมดจ่อย
ไอ้นั่นไอ้ ไอ้บักเจาะไอ้เอาเจาะเกาะจังถึงเขา
เบิดเลย ถ้าบ่รุ่นจอเกาะนิ้วสองนิ้วทะลุแล้วเกาะปุ๊บปั๊บ
อาจจะ บ่มีปลาใหญ่ให้เห็นนะครับ แต่สำหรับ การตกปลาแล้วนะครับ กีฬาชนิดนี้นะครับ หลายคนที่เป็นนักตกปลาก็ พอเข้าใจกันดีนะครับ ว่า บรรยากาศ การหาอยู่หากิน การฟิชชิ่งแคมปิ้งแบบนี้นะครับ ความสุขหา ได้ง่ายๆจาก บ้านเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะ ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็จังได้ก็ถ้าชื่นชอบคลิป นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำนะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับผม เตรียมเก็บอุปกรณ์กลับบ้านครับ มาลุ้นกันต่อวันหลังครับ ก็ยังว่าถือว่าเขาห่างอยู่นะครับสำหรับปลา นะครับสำหรับปลาถือว่าเขาห่างอยู่ นะครับ รอลุ้นต่อไปนะครับช่วงเขาปล่อยน้ำลงครับ อันนี้เป็นปลาที่ได้ครับ ปลาที่ได้ จักหน่อยจักใหญ่ครับรวมกันเป็นแต้มสะสมเห็ดกินแหน่ก็มีนะครับ ครับ เห็ดกินแหน่ก็มี ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ครับผม